สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับกับแค้นสั่งฟ้านะครับห่วงมากรักนะครับตอนนี้เป็นตอนที่สามครับก็เป็นผลงานของท่านโกวเล้งนะครับอยู่ในเจ็ดสุดยอดอาวุธของโกวเล้งนะครับเล่มนี้ก็แปลโดยท่านน นพรัตน์นะครับมาต่อกันครับคราวที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเซียวเสียวเองเนี่ยได้รับตำแหน่งรองหัวหน้าตึกฟ้าหอมนะครับแล้วก็ยื่นข้อเสนอว่าภายในสามวันครับจะนำหัวของเอี้ยลิงและเฮงหยวยเนี่ยศิษย์เดนตายของสำนักห่วงคู่มามอบให้กับหัวหน้าตึกฟ้าหอมให้ได้มีข้อแม้ครับว่าหัวหน้าตึกฟ้าหอมห้ามส่งใครไปติดตามหรือสอดแนมตัวเองเป็นเด็ดขาดเมื่อออกมาจากตึกฟ้าหอมนะครับเซียวเสียวเองเนี่ยก็เมาเหมือนเดิมครับตอนนี้ตกค่ำแล้วเมาแล้วก็ตัดสินใจครับไปเหมาหอนางโลมที่หนึ่งเลยครับมีนางโลมเนี่ยหลายคนเลยครับที่เซียวเสียวเองเนี่ยไปเหมาแล้วก็เขาก็อาบน้ำรอเลยครับว่าคืนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปปรากฏว่าเซียวเสียวเองนะครับกับแอบกระโดดหลบหนีออกมานะครับเซียวเสียวเองเนี่ยใช้เงินแบบเป็นเบี้ยเลยเพราะว่ามีเวลาอยู่ไม่กี่วันใช่ไหมตัวเองก็กะว่าจะใช้ให้มันหมดหมดไปภายในวันนั้นครับเซียวเสียวเองเนี่ยไปซื้อแตงโมมาลูกหนึ่งครับแล้วก็ไปเอามาโยนเล่นลงทิ้งท่อน้ำรางน้ำทิ้งครับปกติแตงโมเนี่ยขายแค่ห้าหุ่นเองอะไรประมาณเนี้ยแต่วันนี้เนี่ยเซียวเสียวเองใจป้ำครับจ่ายเงินซื้อแตงโมลูกนั้นนะครับราคาห้าร้อยตำลึงเข้าไปเลยซึ่งแบบไม่เสียดายเงินทองเลยคืนนั้นเนี่ยเซียวเสียวเองนะครับตอนค่ำเนี่ยเมื่อออกจากหอนางโลมแล้วไปเอาเงินไปถลุงเล่นแล้วก็เห็นครับว่าบนเหลาเนี่ยอยู่เหลาหนึ่งร้านอาหารร้านหนึ่งเนี่ยเขากำลังมีงานเลี้ยงในของเหล่ามือปราบเซียวเสียวเองเนี่ยก็เลยมั่วเลยครับมั่วเดินเข้าไปกินฟรีด้วยครับเดินแบบไม่รู้จักใครนะก็เดินเข้าไปน้ำซ้ำต้องบอกว่าคนที่เฝ้างานเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าเซียวเสียวเองเนี่ยเป็นแขกของพวกเจ้าของงานเลี้ยงนะครับก็เลยปล่อยให้เข้าไปในเหลาโดยดีด้วยความที่เมาเนี่ยเซียวเสียวเองเนี่ยเมาเข้าไปก่อกวนถึงโต๊ะเจ้าภาพเลยนะครับหยิบชามน้ำแกงออกมานะครับถอดกางเกงครับเทน้ำแกงทิ้งเยี่ยวลงไปในชามน้ำแกงครับแล้วก็เอาสาดไปทั่วห้องเลยคือแบบว่าเด็กนั่งดิ้งไม่ใช่ต้องเรียกว่าสาวๆที่มาร่วมงานเนี่ยก็หัวบ้างก็หัวเราะร้องกรีดกราดกันใหญ่นะครับส่วนเจ้าภาพเองก็เกิดความที่ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับว่าไอ้คนนี้มันมันใครมาก่อกวนงานเลี้ยงอันทรงเกียรติอย่างนี้ได้ยังไงนะครับปรากฏว่ามีคนรับใช้คนหนึ่งครับของตึกฟ้าหอมครับก็คือกัวยี่เอี้ยเขาก็เดินมาแล้วก็ไปกระซิบกับเจ้าหูของเจ้าภาพนะครับว่าเซียวเสียวเองเนี่ยเป็นรองหัวหน้าตึกคนใหม่ของตึกฟ้าหอมแค่นั้นเองครับทุกคนในงานเนี่ยต่างปล่อยให้เซียวเสียวเองเนี่ยนอนหลับเมาอยู่ในห้องจัดเลี้ยงนั้นครับและทุกคนก็ออกมาจากห้องนั้นไปใช้ห้องอื่นของเหลาเหล่านี้แทนกัวยี่เอี้ยเนี่ยกำชับกับพวกเสี่ยวเอ้อหรือพนักงานในเหลานั้นเลยครับว่าถ้าคุณชายท่านเนี้ยตื่นขึ้นมาจากการเมา ส่างเมาเมื่อไหร่ต้องการอะไรเนี่ยให้จัดไปเลยนะว่าเขาอยากได้อะไรแล้วก็ค่อยมารายงานทีหลังกัวยี่เอี้ยเนี่ยปล่อยให้เซียวเสียวเองนะครับเมาหลับตรงนั้นอย่างสบายใจแล้วก็ปิดประตูห้องจัดเลี้ยงนั้นก็ไปดื่มกินรอเซียวเสียวเองฟื้นมาเมื่อปิดประตูลงครับเซียวเสียวเองก็ลืมตาขึ้นมาครับส่างเมาทันทีครับค่อยๆเปิดหน้าต่างแล้วก็โดดหลบหนีหลบการสอดแนมการตามของกัวเย่ยี่เอี้ยได้นะครับคืนนั้นครับเซียวเสียวเองครับกลับมาที่สุสานร้างเพื่อที่จะมาพบกับเอี้ยลิงแล้วก็เฮงหยวยก็เล่าให้ทั้งสองฟังว่าตัวเองเนี่ยพบกับเฮงทงแล้วนะและหนำซ้ำตอนนี้เนี่ยก็ได้เป็นถึงรองเจ้าสำนักตึกฟ้าหอมแล้วด้วยแต่ที่ตัวเองเนี่ยเจอเฮงทงแล้วไม่ลงมือต่อเฮงทงไม่ฆ่าไปเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการที่จะตกปลาใหญ่ตอนนั้นถึงแฝงตัวเข้าตึกฟ้าหอมไปเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดจะให้มันเนียนแล้วก็ให้หัวหน้าตึกฟ้าหอมเนี่ยไว้ใจเนี่ยจะต้องใช้แผนเก่งคอแน่นอนแผนเก่งคอคือแผนนักฆ่าสมัยจินซีที่เคยเล่าไปก่อนนะครับไม่ใช่แบบเก่งคอแข็งไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้เอี้ยลิงกับเฮงหยวยครับอาการดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ยินยอมให้เซียวเสียวเองเนี่ยยืมศีรษะของตัวเองเนี่ยไปสร้างความดีความชอบแล้วเพราะว่าเอี้ยลิงกับเฮงหยวยเนี่ยกลับรู้สึกว่าแผนการครั้งนี้มันทำแม่งทำแม่งเหมือนว่าเซียวเสียวเองเนี่ยไม่น่าไว้วางใจจะเอาหัวของตัวเองไปแลกกับยศถาบรรดาศักดิ์โดยที่ตัวเองต้องตายฟรีหรือเปล่าก็เลยลงมือต่อเซียวเสียวเองทันทีครับเฮงหยวยเนี่ยอย่างที่เคยเล่าไปแล้วว่ามีพื้นฐานขั้นต้นเนี่ยมาจากวัดเส้าหลินเพราะนั้นวิชาของเฮงหยวยเนี่ยจะชัดเจนนะครับแล้วก็ดุดันรุนแรงครับสมกับว่าที่จบวัดเส้าหลินมาแต่ของเอี้ยลิงเนี่ยเอี้ยลิงเนี่ยกลับมีความพลิ้วและความหลากหลายทางวิชามากกว่าและหนำซ้ำเนี่ยด้วยความที่เอี้ยลิงเนี่ยขาขาดข้างหนึ่งใช่ไหมแต่ก็ยังสามารถไล่ลำกระบวนท่าเนี่ยหรือว่าต่อกรจู่โจมเซียวเสียวเองเนี่ยได้เป็นเวลาพักใหญ่ต้องยอมรับว่าเอี้ยลิงเอาจริงๆแล้วเนี่ยฝีมือเรียกว่าวรยุทธ์เนี่ยน่าจะสูงกว่าเฮงหยวยนะครับแต่อยู่ๆเนี่ยเฮงหยวยก็บอกให้เอี้ยลิงเนี่ยหยุดมือเลยครับเพราะว่าเฮงหยวยเนี่ยดูออกทั้งสองคนจู่โจมไปเท่าไหร่เนี่ยเซียวเสียวเองเนี่ยไม่ได้โต้ตอบนะครับแค่หลบหลีกแล้วก็ตั้งรับอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจตนาของเซียวเสียวเองเนี่ยไม่น่าที่จะมุ่งหมายเอาชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกแค่ว่าหยุดมือเซียวเสียวเองก็เลยอธิบายว่าในเมื่อตอนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยท่านก็พักฟื้นขึ้นมาได้ระดับหนึ่งถึงตรงนี้ข้าเชื่อว่าท่านพร้อมที่จะฆ่าคนแล้วมีฝีมือเพียงพอที่จะฆ่าคนได้แล้วต้องการไปฆ่าคนกับข้าไหมเซียวเสียวเองก็บอกครับว่าแผนการเป็นแบบนี้ครับหัวหน้าตึกฟ้าหอมมีนิสัยอยู่อย่างนึงครับคือเวลาประมาณก่อนเที่ยงคืนหรือเลยเที่ยงคืนมานิดๆก็คือเวลาช่วงเที่ยงคืนนี่แหละจะเข้าไปในห้องแล้วก็ดื่มเหล้ากับแม่นางกวยเง็กเนียคนหนึ่งโดยมียามคนเดียวครับคือกัวซิงเป็นจังหวะเดียวที่เวรยามของตึกฟ้าหอมเนี่ยละหลวมและหนำซ้ำตอนนี้ตัวเองเนี่ยเป็นถึงรองหัวหน้าตึกฟ้าหอมเนี่ยหรือว่าแผนผังแผนที่ทั้งหมดเนี่ยของตึกฟ้าหอมเนี่ยสามารถบ่งบอกได้ว่าตำแหน่งไหนคือตำแหน่งที่ห้องที่ หัวหน้าตึกฟ้าหอมเนี่ยใช้ดื่มเหล้าช่วงเที่ยงคืนเป็นประจำก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอาอย่างนี้เซียวเสียวเองก็วาดแผนที่และอธิบายไปเลยนะครับว่าเดี๋ยวนะวันพรุ่งนี้นะตอนเที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืนนะให้ท่านลอบเข้าไปในตึกฟ้าหอมนะไม่กระโดดข้ามกำแพงนะใช้วิธีสะเดาะกรประตูนะเข้าไปแบบธรรมดานะเพราะถ้าท่านกระโดดเข้าไปเนี่ยมันจะมีเสียงลมใช่ไหมคนก็อาจจะเวรยามอาจจะจับท่านได้ท่านก็สะเดาะกุญแจเข้าไปซุ่มเข้าไปแล้วไปแอบอยู่บนต้นไม้ต้นนี้นะถ้าอยู่บนต้นไม้ต้นนี้เนี่ยท่านจะมองเห็นไฟจากห้องห้องนี้และคืนนี้ตอนเวลาที่ใกล้ๆเที่ยงคืนเนี่ยข้าจะดับไฟโคมไฟทั้งสองดวงในห้องนั้นแต่ไม่ต้องห่วงท่านจะสามารถแยกแยะออกได้ในห้องนั้นก็จะมีแค่ข้าแล้วก็หัวหน้าตึกฟ้าหอมแล้วก็แม่นางก๊วยเง็กเนี้ยแล้วก็ไม่ต้องกลัวจะลงมือผิดเพราะว่าข้าเนี่ยจะใส่เสื้อสีขาวสะท้อนแสงจะมองเห็นในเวลามืดซึ่งแม่นางก๊วยเง็กเนี้ยเนี่ยข้าดูแลมีกลิ่นหอมๆออกมาจางๆเพราะนั้นนะท่านสองคนน่าจะแยกแยะได้แผนการคือแค่นี้คืนต่อมาครับก่อนเที่ยงคืนเล็กน้อยครับเซียวเสียวเองเนี่ยก็เข้ามาดื่มสุรากับหัวหน้าตึกฟ้าหอมจริงๆแล้วก็ภายในห้องนั้นนะครับก็มีแม่นางก๊วยเง็กเนี้ยคอยลินสุราให้ภายนอกก็อย่างที่บอกตามแผนครับเวรยามมีแค่กัวซิงอยู่คนเดียวที่เฝ้าหน้าประตูหัวหน้าตึกฟ้าหอมครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันครบสามวันแล้วไหนอะของขวัญที่ว่าจะให้เซียวเสียวเองบอกว่าอืมใจร้อนไปทำไมยังไม่ทันจะเที่ยงคืนเลยรอเที่ยงคืนก่อนที่ได้แน่นอนเซียวเสียวเองบอกว่าข้าเจอท่านหัวหน้าตึกทีไรเนี่ยก็เห็นถือจอกเหล้าตลอดเวลาเลยนะไม่ทราบว่าติดเหล้าอะไรขนาดนั้นแต่เอาจริงนะบางทีเนี่ยจอกเหล้าเนี่ยมันก็เป็นอาวุธได้เหมือนกันเนาะก็พูดทิ้งท้ายไว้แบบนั้นนะครับเมื่อถึงเที่ยงคืนถึงเวลาที่จะมอบของขวัญให้แล้วนี่เดียวเสียวเองครับใช้ฝ่ามือครับฟาดกระแสลมเนี่ยทำให้โคมไฟในห้องดื่มสุรานั้นนะดับลงมีเงาสองเงาครับทะลุหน้าต่างเข้ามาแล้วเกิดเสียงต่อสู้ในความมืดสักพักเทียนไขก็ถูกจุดขึ้นอีกครั้งปรากฏว่าเอี้ยลิงและเฮงหยวยครับถูกจับกลุ่มอยู่เอี้ยลิงและก็เฮงหยวยครับด่าทอเซียวเสียวเองนะครับว่าแบบว่าเป็นคนทรยศขายสหายทรยศต่อสหายเซียวเสียวเองบอกว่าข้าไม่มีสหายท่านลองนึกนะว่าตอนที่ข้าถูกขับออกจากสำนักเมื่อสองปีก่อนนะไม่เห็นจะมีใครที่จะอ้าปากสักคำออกหน้าแทนข้าสักนิดหนึ่งก็ไม่มีหัวหน้าตึกฟ้าหอมครับสั่งลูกน้องครับให้พาเอี้ยลิงกับเฮงหยวยเนี่ยออกไปรับรองเป็นอย่างดีนะครับก็คือว่ากะว่าจะให้เสพสุขนะครับขังไว้ก็จริงแต่ว่าเลี้ยงดูเป็นอย่างดีครับเพราะเชื่อว่าในอนาคตอีกไม่นานเนี่ยเมื่อคนเราเนี่ยได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นจะไม่อยากที่จะกลับไปทนทรมานและในไม่ช้าคงจะสืบสวนหรือว่าสามารถค้นหา เดนตายคนอื่นๆของสำนักหงคู่ได้อีกนะครับจากปากคำสองคนนี้เซียวเสียวเองครับกับหัวหน้าตึกฟ้าหอมก็ดื่มสุรากันต่อครับโดยมีก๊วยเง็กเนี้ยนะครับลินสุราให้ตลอดเวลาสุดท้ายนี่ก็มึนเมากันเมากันได้ที่เซียวเสียวเองก็ถูกก๊วยเง็กเนี้ยเนี่ยประคองไปพักที่ห้องรับแขกห้องใหม่เลยห้องนี้ได้ใหม่เอี่ยมครับกลิ่นทาสียังไม่จางเลยครับซึ่งเป็นห้องที่หัวหน้าตึกฟ้าหอมเนี่ยทำไว้เพื่อเสี่ยวเสียวเองโดยเฉพาะเมื่อก๊วยเง็กเนี้ยประคองเสี่ยวเสียวเองเนี่ยมาถึงเตียงแล้วนะครับปรากฏว่าเสี่ยวเสียวเองครับก็ลงมือลวนลามก๊วยเง็กเนี้ยทันทีนะครับจมูกไซไปที่ซอกคอมือก็กระชากเสื้อผ้าของก๊วยเง็กเนี้ยลงไปกองกับพื้นกอดจูบลูบคลำหักลงไปบนเตียงครับแต่ว่ากำลังเพลิดเพลินอยู่นั้นกับถูกหิ้วขึ้นมาครับแล้วก็ตบหน้าไปทีสองทีนะครับคนที่กระชากเซียวเสียวเองออกมาจากร่างของก๊วยเง็กเนียเนี่ยก็คือหัวหน้าตึกฟ้าหอมเซียวเสียวเองอะถามว่าตบข้าทำไมอ่ะเมามาเลยครับตบทำไมอะไรเงี้ยท่านเคยบอกว่าไม่ให้จ้องมองนางอย่างเดียวอะไม่เคยบอกว่าลวนลามไม่ได้นี่หว่าอ้าวกลายเป็นขี้เมาแบบขี้ตู่แบบบ้ากามขึ้นมากระทันหันเชียวซึ่งหัวหน้าตึกฟ้าหอมเนี่ยก็มีความรู้สึกขำนิดๆนะฮะแล้วก็เห็นด้วยนะว่าเออเฮ้ยเรากูก็แค่บอกนะว่าอย่ามองนี่ว่าก็ไม่เคยห้ามถึงขนาดนี้นะเซียวเสียวเองด้วยความที่มึนเมามากครับก็เลยพูดแก้ตัวได้แค่นั้นก็ล้มพับหลับไปคาเตียงไปแต่พอตื่นขึ้นมาครับปรากฏว่ามีสาวงามอีกคนครับมันนอนอยู่ข้างๆกายนะครับรูปร่างหน้าตาก็ละไมคล้ายๆก๊วยเง็กเนี้ยนะแต่ว่านางบอกว่านางชื่อก๊วยเสี่ยวเฮียเป็นน้องสาวของก๊วยเง็กเนี้ยเพราะนั้นก็ไม่แปลกนะที่หน้าตาจะละไมคล้ายคลึงกันบอกว่าหัวหน้าตึกเนี่ยเป็นคนส่งมาให้รับรองคุณชายเซียวแต่ว่าจริงๆก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยหัวหน้าตึกเนี่ยจะไม่ไม่บังคับให้สตรีนางไหนเนี่ยจะต้องมาต้อนรับหรือรับรองผู้ชายคนไหนในสำนักนะก็ไม่รู้ว่าคุณชายเซียวเนี่ยมีดีที่ใดปรากฏว่าพอเช้าขึ้นมาครับเซียวเซียวเองนี่ก็สติสัมปชัญญะคืนมานะหัวหน้าตึกฟ้าหอมเนี่ยก็เลยเรียกตัวครับให้ไปหาที่ห้องเป็นห้องหนังสือนะแล้วก็ปรึกษากับเซียวเซียวเองเนี่ยเซียวเซียวเองบอกว่าเดี๋ยวก่อนทำไมอยู่ๆท่านไม่โกรธข้าล่ะหัวหน้าตึกฟ้าหอมเนี่ยก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยการเมาสุราหรือว่าการกระทำของท่านเนี่ยมันทำให้ข้าเชื่อว่าท่านเนี่ยบริสุทธิ์ใจเพราะว่าถ้าคนที่แฝงตัวมาเนี่ยมักจะระวังตัวเองตลอดเวลานะครับจะไม่ยอมทำตัวที่มันมันผิดกฎหรือว่าอยู่ๆจะไปล่วงเกินผู้หญิงของท่านเจ้าสำนักเพื่อให้ตัวเองเนี่ยโดนลงโทษหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งว่าสิ่งที่ท่านทำไปมันก็ดูเหมือนคนเมาทั่วไปแหละข้าก็ถือว่าตอนชั่วโมงเนี้ยไว้ใจท่านแล้วล่ะขอปรึกษาเข้าเรื่องเลยแล้วกันเพราะตรงนี้เนี่ยมันมีข่าวมาว่า พรรคอสูรเนี่ยเข้ามาในเขตตรงนวลแล้วแล้วก็พรรคอสูรเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะอยู่ใกล้ๆตัวพวกเรานี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าได้รับจดหมายเตือนจากพรรคอสูรเนี่ยมาถึงสามฉบับแล้วครับตอนนี้เหล่าซือขอเล่ากับแค้นสั่งฟ้าเนี่ยก็ต้องหยุดตรงนี้ไว้ก่อนตอนนี้มาถึงตอนที่เซียวเสียวเองนะครับได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าตึกฟ้าหอมอย่างมากเลยนะครับว่าถึงขั้นจะปรึกษาเรื่องแผนการรับมือกับพรรคอสูรแล้วสำหรับตอนต่อไปจะเป็นยังไงเซียวเสียวเองทำคุณประโยชน์กับตึกฟ้าหอมหรือว่าจะมาล้างแค้นเขากันแน่เนี่ยแล้วก็มาติดตามกันตอนต่อไปเลยแล้วกันครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าขอไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ